สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปริชาบุตรราช วันนี้จะมาเสนอเล่นการเล่นแบบไทยๆเรื่อง บอลลูนจังหวัดค่ะมีสมาชิกดังนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนาเกศสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกพรผลคำค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเยาวภาสิทธิรภาพ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิรุตทุกอย่างครับ
เชิญรับฟังและเชิญรับชมได้เลยค่ะ
โอนอย โอนอยออก โอนอยออก โอนอยออก
ออ่าง
อ่างทอง
โอ้เอา
อุดมธานี
อุดรธานี
ดา
อุบลธานี
อุปกรณ์
อุดรธานีพิสดาร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หนึ่ง
อุดรธานีพิสดารมังยากระดาน
เอ้ย
อะไร
ทำไม
เอาอะไรดี อนุตยา
ถูก
ยาอาทุต เอาไป
กอไก่
กรุงเทพมหานคร
กำแพงเพชร
กาญจนบุรี
ตัวอะไรอ่ะ
กำแพงเพชร
ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ กอไก่กอไก่ไก่ไข่ไก่ได้ไม่ได้ไข่ไก่ราชบุรีเอาผ่าน เอานับหนึ่ง สองสาม เอามาลอลิง มี
เลย
ลำปาง
เอา
ราชบุรี
เอา
ลำพูน
ไป ต่อไป ต่อไปเป็นสอเสือ สิงห์บุรี
สุวรรณ บุรี
สังเกต หนึ่ง สองสุรินทร์ บอเป็นไม้
บุรีรัมย์
บอบึ้งบอน้ำ ไม่ได้ เอาอะไร บุรีรัมย์ นับไม่ได้ไม่ได้
ช้างแมมบอส
ตายไปลินยา
อ้าว
หาเรื่องไป
ปอปลา
อะไรเร็ว
นับสิ
เร็ว
ปอ ปอจระเข้
ไม่ได้ไป หนึ่ง บ้าน
ใบไม้ บาป
บ้าน
บึงกาฬ
บ้าน อะไร บ้าน ไม่ได้ เร็วหนึ่งสอง
การแสดงก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ประโยชน์ของ โรงเรียนจังหวัดคือข้อหนึ่ง ฝึกสมองข้อสองการ การได้รู้เรื่องจังหวัด การแสดงก็เพียงจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ